โอเคครับผมกับสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่กับเควส The Balancing the Book นะครับผมนะฮะ Balancing the Book นะครับไม่มี The Balance นะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะครับดูเหมือนว่าเควสนี้จะให้เราไปส่งของนะฮะ โอเคกดรับเควสเลยเราก็จะได้ Overdrive Injector System มานะฮะเราต้องเอาของอันนี้ไปส่งที่นี้โอเคคลิกขวา Set Destination เลยครับโอ้โห4จัมป์นะฮะ โอเครับเควสมาก่อน โอเคครับผม เราจะได้รับไอเทมเป็นOverdrive Injector โอเค Overdrive Injector System มา งั้นเราฟิต ให้กับยานเลยดีไหม โอเคคุณสมบัติของอันนี้นะครับก็คือจะทำให้ คาโก้คลังเก็บของยานลดลงนะฮะแต่เพิ่มความเร็วยาน 10% โอเค ก็ฟิตไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ จะว่าไปอันนี้มี after burner หรือเปล่าไม่มีนะฮะไม่มีงั้นใส่ไปด้วย โอเค reprocessing อันนี้เรา กด inject skill นะฮะเพื่อเป็นการ จดจำนะฮะเพื่อเป็นการจดจำ skill นะฮะเราไว้เรียนทีหลังนะครับผม encode data chip ก็นี่ไง encode data chip เราก็มีนี่ ปะ ใช่ปะอันเดียวกันปะ ไม่น่าใช่แต่ก็ นะฮะเดี๋ยวลุยกันเลยดีกว่า โอเคครับผมเรา set destination ไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะที่เหลือก็เดินทางตามไฮไลท์สีเหลืองเลยนะครับผมเราเดินทางมาถึงกันแล้วนะฮะสรุปว่า encode data chip ที่เราได้มาตอนแรกจากสถานีก่อนหน้านะก็คืออันเดียวกันนะครับผมนะฮะเดี๋ยวตอนนี้เราไปจอดเลยแล้วกันนะฮะส่งของกัน เอาล่ะครับเมื่อบินมาถึงแล้วนะฮะส่งเควสเลยครับผม เรียบร้อยฮะ เพียงเท่านี้นะครับผมนะฮะก็จบไปแล้วนะครับกับ Balancing the Book ใน part ที่ 5 นะครับผมเดี๋ยวเราไปต่อ part ที่ 6 กันเลยนะฮะแต่ว่าก่อนอื่นต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมยังไงถ้าใครชื่นชอบก็กดไลค์กด Subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับผมนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ